กินข้าวกับลำไยอุ้ยไม่ใช่นะพี่นะ นี่เลยกินข้าวกับน้ำพริกกับปลากับผักนะ กินง่ายๆนะพี่ๆนะทั้งซีแก้วกินได้นะ
มันยัง
ยิ้มเลยท่านสิทธิ์ เสร็จในเวลาแกยิ้มนี่ยิ้มน่ารักนะพี่นะ นี่ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย <laughs> อร่อยไหมท่านสิทธิ์ สวัสดีเยี่ยมเช้าวันนี้กันด้วยนะครับพี่ๆนะ สวัสดีลุงป้านาแล้วก็พี่ซีทุกคนทุกท่าน กันไว้ด้วยเลยนะครับผมสำหรับเช้าวันนี้นะพี่ๆนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ด้าพาลุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะพี่นะ ผมจะพาพี่พี เอฟ ซี เนี่ยทุกคนเนี่ย พาไปดูอ่าท่านสิทธิ์นะเขาตอนนี้เขากินข้าวอยู่นะซึ่งกินข้าวกับพ่อกับแม่ผมนะพี่นะ ผมก็กล่าวว่า จะไปแอบถ่ายให้พี่พี เอฟ ซี เนี่ยได้ดูนะว่าอ่าท่านสิทธิ์เนี่ยแกก็เป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายนะไม่ได้ อะไรขนาดนั้นนะพี่นะเดี๋ยวเรา ไปดูกันดีกว่านะพี่ๆนะก่อนที่เราจะไปพี่ฝาก พี เอฟ ซี ช่วยกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับพี่ๆนะโอเคไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะพี่ๆนะไป โอ้ นี่เลยนะพี่นะ กำลังไปกันนะพี่ ว้าวว้าว
อันนี้พวกมันก็ยังว่าข้าพระเดชไว้
นี่นะพี่ๆนะตอนนี้ ท่านสิทธิ์แกกำลัง
พอแล้วเนี่ย
กินข้าวนะพี่นะ นี่เลยนะพี่ๆนะก็ กินข้าวกับลำไยอุ้ยไม่ใช่นะพี่นะ นี่เลยกินข้าวกับน้ำพริกกับปลากับผักนะ กินง่ายๆนะพี่ๆนะทั้งซีแก้วกินได้นะ
มันยัง
เข้ากับพ่อกับแม่นะพี่นะ
เหลือเนี่ยบอก บ่บ่มัน
เขินๆนะพี่นะเขินๆเลยนะ กินง่ายๆท่านสิทธิ์ อร่อยอร่อยไหมครับท่านสิทธิ์ ให้ดูวิถีชีวิตของเรานะพี่นะ พอท่านสิทธิ์มาใช้วิถีชีวิตของเราเนี่ย ก็ใช้ได้นะพี่ๆนะ
นี่แหละ
ถึงเหมือนท่านสิทธิ์ก็จะชอบกินปลานะ จะเป็นส่วนใหญ่ นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะพี่ๆก็แค่ถ่ายคลิปให้พี่ เอฟ ซี ได้ดูว่า อ่าท่านสิทธิ์กินข้าวนะพี่นะ กินก็มีพี่ เอฟ ซี หลายคนเนี่ยก็ขอมานะว่า ท่านสิทธิ์กินข้าวเนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้างนะพี่ๆนะ ก็จะมีแมวเมียวอีกสองตัวนี้นะ
มันจะวันนี้กัน
นี่เป็นข้าวหอมนะพี่นะ ทำมันเหมือนนั้นเกือบตาย นี่อีกตัวหนึ่งนะพี่นะนี่ตัวนี้ข้าวเหนียวนะ
เนี่ยนะ
อืมอืมอะไรติดฟันวะ อะไรติดฟันวะ อืม
Aduh, keluar dia kan. Video nak apa? Sekarang semua jawab lah pak.
ท่านสิทธิ์ชอบชอบกินอะไรที่สุดท่านสิทธิ์
เนี่ย
เต็มปาก <laughs> ถามผิดจังหวะนะเต็มปากเลย รอยยิ้มที่สาวๆทุกคนโหยหานะครับ ท่านสิทธิ์เนี่ยก็เป็นคนชอบกิน กินน้ำพริกได้อยู่นะพี่นะ ท่านสิทธิ์ก็ชอบกินอยู่นะน้ำพริกอ่ะ ในวันนี้ก็ซื้อนี่ลำไยมาให้ท่านสิทธิ์กินด้วยนะพี่นะ กินข้าวเสร็จแล้วกินต่อด้วยลำไยเลย แค่กินไปจะร้องไห้ไปนะเหมือนว่าจะซาบซึ้งอะไรสักอย่างหรือว่าเผ็ดก็ไม่รู้ อาหารก็มีง่ายๆแค่นี้นะพี่ๆนะไม่มีอะไรเยอะนะพี่มีผัก แล้วก็แกงแล้วก็น้ำพริกนะพี่ มีแค่นี้แหละพี่
นั่นเหรอ
กิน ง่ายๆสบายๆ
เอาเข้ามาใกล้บอกอ่ะ
ถ้ามือดูจะบ่นเอา ถ่ายจนกว่าท่านสิทธิ์จะเขินนะพี่ๆนะ ถ่ายจนกว่าท่านสิทธิ์จะเขิน
เนี่ย
งำ อืม ชอบท่านสิทธิ์ชอบ ท่านสิทธิ์สามอย่างนี้ท่านสิทธิ์ชอบกินอะไรมากที่สุดระหว่าง ไอ้ผักแล้วก็น้ำพริกกับปลาเนี่ยแต่ว่ายังไงมันต้องกินคู่กันอยู่แล้วแต่ว่าท่านสิทธิ์ชอบกินอะไรมากที่สุดเนี่ย ปลา ปลา ปลาปลานิล ต้มเปรี้ยวกินนะพี่นะต้มมะขามนะต้มมะขามกิน วันนี้พี่ เอฟ ซี หลายคนเนี่ยคงจะชื่นใจแล้วนะพี่ๆนะ <coughs> มีพี่ เอฟ ซี หลายคนที่ถามกันมาเยอะมากเลยนะว่าท่านสิทธิ์เนี่ยกินข้าวอะไรยังไงก็ผมกินแบบธรรมดาธรรมดานะพี่ท่านสิทธิ์แกก็กินได้นะ นี่ แกจะเขินกล้องแล้วนะพี่นะท่านสิทธิ์เนี่ย หล่อมากพี่มุมนี้ อืม ท่านสิทธิ์แกไปล้างจานแล้วนะพี่ เวลาท่านสิทธิ์มาบ้านก็แกก็จะประมาณนี้นะพี่ๆนะ คือก็มาหลายครั้งแล้วนะพี่ วันนี้ไม่ได้ <coughs> เข้าป่าฝนตกปล่อยๆ นี่เลยนะพี่นะ ไปท่านสิทธิ์กินลำไยกัน ของข้าวเสร็จละ ของหวานต่อ โอ้ยท่านสิทธิ์ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวผมเก็บนะเดี๋ยวผมเก็บ ตอนนี้นะกินของคาวเสร็จแล้วนะพี่ตบด้วยของหวานนะก็คือลำไยนะพี่นะ พอดีวันนี้มีตลาดก็เลยซื้อลำไยมาฝากนะ ติดเล่นนะพี่นะท่านสิทธิ์นี่แกก็ เป็นคนไม่ได้ตึงอะไรขนาดนั้นนะพี่นะก็เล่น อะไรได้อะ
เออใช่เจอละเราจะเมื่อตอนนี้มันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อยู่รักษาตัวที่บ้านเราเสร็จแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นอะไรยังไงบ้างแต่ก็ขอให้มันไม่เป็นอะไรนะท่านมือนะ เฮ้ย ท่านสิทธิ์แกมันทำมือซะแล้ว
แล้วมันจะโดน
คงไม่โดนในมัจจุราชข่าวหรอกมั้งท่านสิทธิ์
ใช่
อร่อยไหมหวานไหมท่านสิทธิ์
อร่อยมาก
เม็ดใหญ่เหมือนกันนะ
เนื้อเยอะด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ เม็ดใหญ่เหมือนกันนะพี่นะมือ อุ้ยไม่ใช่เม็ดเล็กๆนะเนี่ยเม็ดใหญ่เนี่ย
เนื้อเข้มข้นมากเลยนะ
อืม หวานมากๆเลยนะ ผมไม่รู้ว่าเขาเอามาจากจังหวัดไหนไม่รู้หรือว่า ที่ไหนนะแต่ว่ามันหวานอร่อยมากเลย ท่านสิทธิ์ชอบกินไหม
ชอบมากเลย
เดี๋ยวคราวหลังเดี๋ยวซื้อแตงโมมาฝาก แตงโมมาให้ลองชิม คงจะอร่อยกว่านี้แตงโม ผมเป็นคนชอบกินแตงโมชมพู่มากๆเลยนะพี่ เออท่านสิทธิ์ อ๋อท่านสอนเนี่ยตอนนี้เนี่ยท่านสิทธิ์พอจะรู้ไหมว่าแกอยู่ไหนผมไม่เจอหน้าเจอตาท่านสอนมันเนี่ยหลายวันแล้ว
ข้าไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะ
ไม่แน่เราก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะกลับไปเมืองบาดาลหรือเปล่าไม่รู้ท่านสิทธิ์
น่าจะใช่ ข้าไม่เห็น หลายอาทิตย์แล้วนั่นน่ะ
คือว่าต้องบอกพี่พี่ เอฟ ซี ก่อนนะว่า ตอนนี้เนี่ย ท่านสอนแกเนี่ย พี่เชื่อไหมว่า คือจากเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยตอนเนี้ยนะท่านสิทธิ์นะ จากปกติเนี่ยแกก็เป็นคนอารมณ์ขบขันอารมณ์เย็นนะ แบบพอเจอหลายๆเหตุการณ์เขาให้อ่ะ ท่าน เออท่านสอนท่านสอนท่านสอนแกก็ เป็นคนแบบโกรธง่ายไปเลยนะ
ใช่
มือแบบว่าผมแทบจะเข้าใกล้ตัวไม่ได้เดี๋ยวนี้นะพี่นะ เหมือนท่านสอนแกเนี่ยแกเป็นคนแบบขี้หงุดหงิดเลยนะ เหมือนว่าอารมณ์ร้อนเลยอ่ะ
ใช่
หลังจากที่แกเจอเหตุการณ์ ไงอะเรื่องไม่ว่าจะเป็น เรื่องนาคินีเอ่ย เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนาคินีเอ่ยเรื่อง อะไรเอ่ย นะพี่นะ แกก็โมโหแบบ สุดๆอะแล้วก็ เรื่องของ ไอ้มืด คือ พี่พี่เชื่อไหมว่า ท่านสิทธิ์ก็ได้ยินนะ ที่ผมพูดว่าเนี่ย ผมชวนท่านสิเอ้ยท่านสอนเนี่ยเขามามาเที่ยวที่บ้านอ่ะท่านสิทธิ์เห็นท่านสิทธิ์เห็นไหม เขาทำ แบบนี้ใส่ผมอ่ะ แกเป็นคนขี้โมโหมากเลยแก จากเป็นคนสุภาพสุภาพตอนนี้คือแบบโมโหแบบ เหมือนว่า เป็นอารมณ์ส่วนตัวของเขาด้วยอะไรนะท่านสิทธิ์นะ เออ ถ้าเป็นเราเราเจอเหตุการณ์แบบนั้นเราก็คงจะคงไม่ต่างจาก ท่านสอนสักเท่าไหร่อ่ะผมว่า เม็ดมันเนี่ยสามารถเอาไปปลูกได้นะพี่เนาะ
ส่วนเปลือกมันก็ทำเป็นปุ๋ยได้แล้วนะ
ใช่เหรอ
ใช่
เอางี้ ผมเนี่ยเก็บเม็ดไปให้อันนี้ดีกว่าไหม ผมเก็บเม็ดเนี่ย เอากลับไปให้พวกท่านลุงกับดิมือปลูกดีกว่าไหม
ก็ดีนะ
ผมว่า เนี่ย เม็ดมันใหญ่มากเลยนะผมไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรเนี่ย มันเม็ดใหญ่มากเลยแล้วก็ลูกใหญ่มากแล้วหวานฉ่ำอร่อยแล้วก็หวานแบบหวานเจี๊ยบอะพี่ ผมจะกลับเก็บไปให้ท่านลุงกับดิมือดีกว่า นี่เลยนะพี่นะ นี่เลย โอ้ ถ้าไปปลูกในคืนนี้ผมขอกินด้วยนะ เนี่ย เหมือนจะไม่อยากให้ผมกินเท่าไหร่นะท่านสิทธิ์เนี่ย <laughs> หยอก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  เดี๋ยวเราต้องเก็บเมล็ดไปปลูก กลับไปท่านลุงปลูกที่เมืองลับแลดีกว่า โอ้ ตอนนี้เนี่ยฝนเนี่ยมันตกปล่อยๆวันนี้เราเข้าไปเข้าป่าไม่ได้แน่ๆทั้งสิทธิ์ ฝนมันตกอ่ะพี่ได้ยินกันไหม ฝนตกปล่อยๆอ่ะแล้วคือคือถ้าเราเข้าป่าเนี่ยกลัวมันกลัวที่บ้านเราเนี่ยตกปล่อยๆไม่ใช่เข้าป่าปุ๊บบูมมาเลยเนี่ย ฝนตกหนักมาเลยนี่ก็เดี๋ยวน้ำป่าไหลลงไหลลากอีก หนีกันชุบพายไปวอดอะบอกเลย ท่านสิทธิ์ไม่ต้องหนีหรอกผมนี่อะไรต้องหนีต้องหนีอ่ะ หนีตายกันจ้าละวันเลยทีนี้
ลูกนี้ใหญ่โคตรไอ้ลูกนี้โคตรใหญ่เลยเนี่ย
ไหนท่านสิทธิ์
อืม
นี่ยิ้มหน่อยท่านสิทธิ์ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยท่านสิทธิ์ เสร็จในเวลาแกยิ้มนี่ยิ้มน่ารักนะพี่นะ นี่ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย <laughs> อร่อยไหมท่านสิทธิ์ อยู่ที่เราลองชิมแตงโมนะผมจะซื้อแตงโมมาฝากนะ ผมจะซื้อลูกแบบเท่าหัวเลยอะ ใหญ่กว่าหัวก็มีลูกแตงโมนะ ท่านสิทธิ์ชอบกินแตงโมสีเหลืองหรือสีแดง
สีแดง
สีแดงนะถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยอะไรสับปะรดนะ เนี่ยนะพี่ๆนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะพี่ก็ มาให้ดูกิจวัตรประจำวันในการอยู่ของท่านสิทธิ์ที่มาบ้านอุ้ย เมล็ดนี้มันพร้อมปลูกมากๆเลยนะพี่ ท่านสิทธิ์ดูดิ เมล็ดนี้มันพร้อมปลูกมากเลยนะพี่มันงอกขึ้นมาแล้วเห็นไหม ไอ้เม็ดนี้มันงอกขึ้นมาแล้วอ่ะ เห็นไหมท่านสิทธิ์
อืม
เอ้ยมันพร้อมปลูกมากๆเลยนะพี่เนี่ย ท่านสิทธิ์ ตอนที่ ท่านสิทธิ์เนี่ยเอางี้ผมขอถามเลยท่านสิทธิ์หน่อยนะ นาคินีเนี่ยท่านสิทธิ์รู้จักที่ตั้งแต่ที่เมืองบาดาลแล้วใช่ไหม
ครับ
คือ แกเนี่ยอย่างที่ท่านสอนบอกเนี่ยแกเนี่ยเป็นคน นิสัยที่แบบว่าโกรธง่าย แล้วก็แบบขี้หงุดหงิดเนี่ยจริงไหมท่านสิทธิ์
จริง เพราะเขาชอบอยู่ตัวคนเดียวอ่ะแบบ เขาชอบแบบ ตั้งสมาธิตั้งจิตอะไรพวกนั้น
อ๋อ ชอบอยู่คนอย่างนั้นคนเดียวเลย
ใช่เขาไม่ให้คนอื่นรบกวน
แต่อันนี้เป็นเรื่องจริงไหมที่ว่าท่านสอนเนี่ยแกจะคอยตามนาคินีตลอดห่างแบบห่างๆอ่ะ
ใช่
แกคงชอบนาคินีมากเลยสินะท่านสินะ โอเคเดี๋ยวผมจะลาพี่พี เอฟ ซี ไปละก่อนที่จะลาท่านสิบ๊ายบายบ๊ายบายอย่างงี้ลา พี เอฟ ซี หน่อยบ๊ายบาย อืมนี่หวานเชียบเลยท่านสิทธิ์บ๊ายบายลา พี เอฟ ซี เลยนะพี่ๆนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะพี่ๆนะบ๊ายบาย